ชอบว่ะ
ชอบไหม
ชอบจังเลยมีชีวิตชีวาได้แต่ยิ้ม
เดี๋ยววันนึง โอ้กินเป็น10 อันอยู่บนหัวนะ
ไหนเอาหมุน
ซื้อมากี่อันไอ้นี่หมด
หมุนตัวกัน
บางนั่งกันชุดน้องห้องไทยเฮายังก็
ชูสีไทยเฮา
อย่าชูสีเชิญยิ้มเด้
ห้องไทยเฮาอย่างไร
นั่งห้องไทยเฮา
ไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์
แม่ไอ้
ต้นคริสต์มาสนะ
แม่ของแม่เอางงไหมนี่แม่ของแม่ ตายไปกี่ปีละ
แม่ฉันเหรอ
แม่
เอา
ยายสั่งตายไปกี่ปีแล้ว
กี่ปีเลยวะตั้งแต่ฟ้าอยู่โรงเรียนขอนแก่นน่ะ
ตั้งแต่หนูอยู่ม.6 สอบไปสอบกันนั่นน่ะเอ้ยไม่ม.6 ม.6 อะ
นับมึงมาได้ไล่มึง พอสอนอย่างว่าตอนที่ฟ้าก็ลืมอุ้ยนานแล้วนะแม่ก็ลืม
อันนี้ใช่แม่ไหม
ใช่ไหม
ใช่แม่ใหญ่สั่งฉันเอ๊ะใครเอาให้เธอรูปนี่
<laughs> นี่นะทุกคนดูรูปแม่ใหญ่สั่งอะไรฉันขึ้นให้
ยายเป็นแม่
คุณยาย
สงสัยอยู่
คุณยายเป็นแม่หมาใช่ไหมก็ใช่สิคะ
นี่ยายของแม่
อันนี้ยายทวดนี่
ยายทวด
นี่
แม่ของยายดา
ทวดของฮาเล่
แม่ของคุณยายนี่
เขาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็กๆกับมาใช่ไหม
ไม่อันนั้นน่ะย่าทวดเลี้ยงอันนี้เขาตายตั้งแต่เธอ
เป็นหุ่นเป็นอากาศ
เป็นอากาศอยู่เขาเสียแต่ยายทวดนี่เสียแต่ฮาเล่ยังไม่ได้เกิดเลย
ไม่ได้เกิด
ไม่รู้เธอไปอยู่ส่วนไหนของโลก
แต่ว่ายายดายังไม่ไปนะลูกนะ ยังนะ
แต่ว่ายายเรายังไม่ไปนะโอเคไหมยายยังอยู่ใช่ไหม อยู่อยากจะอยู่กี่ปีเนาะ อายุเท่าไหร่ถ้าจะอายุเท่าไหร่
อยู่ฮาเล่รับปริญญาตรีกัน
อะไรก่อนตอน
เอาอยู่แค่นั้นเองเหรอ เอาแค่นั้นจริงนะ
ตอนนี้60ฮาเล่ตอนนี้ฮาเล่
20 ปี
20 ปีตอนนั้นเท่าไหร่นะ
ประมาณ18 ปีอะ
70กว่าปี78กับ80อะตายแล้วฮาเล่ยายจะมีแรงไปรับปริญญาหนูไหมเนี่ย
เอาแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นพอ
คิ้ว
จมูกเหมือนฉันเลย
จมูกฮาเล่เหมือนยาย
แม่เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้แม่ดูนะ ผมจะเข้าไปที่ทุกคนดูนะมือถือผมจะขึ้นข้างขวาไว้เว็บไซต์ที่เราเข้าเนี่ยทุกคนมันจะเป็นเว็บมาจาก TikTok นะทุกคน มันจะดังมาจาก TikTok นี่นะผมจะเข้าไปที่เว็บ My Heritage เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ข้างขวาทุกคนมันมาจากแอป TikTok อ่ะมันดังอ่ะเราแค่กดอัปโหลดรูปปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็เลือกรูปทุกคน
ให้ดิกิน
อันนี้มันอันเนี้ยขอตา
แล้วเราก็เลือกรูปนะทุกคนเลือกรูปที่เป็นรูปแม่ใหญ่ซังนี่เราโหลดรูปแม่ใหญ่ซังไปเดี๋ยวให้ยาดาดูทุกคนดูนะผมส่งไปใน iPad แล้วนะพอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยแล้วก็เราก็เซฟได้เห็นไหมเลื่อนมาปุ๊บดาวน์โหลดอยู่ในเครื่องละอ่ะผมส่งมาที่ iPad แล้วกันนะไปดูใน iPad อ่ะแม่ดู
อ่ะเปิดใช่ไหมดูนี่ยายมีชีสนี่เห็นไหม
เออ
ขยับได้เห็นปะเห็นปะ
เอออันนั้นน่ะ
คิดถึงยายละสิ
ทำได้ยังไงวะ
เป็นไงขยับได้ด้วยเห็นปะ
เออ
เห็นปะเห็นปะ
เออ
เห็นปะ
เอ๊ะทำได้ยังไงวะ
ดีไหม
มีการยิ้มหน่อยๆเลยนะ
มีการยิ้มนะยายทวดเหมือนยายดาไหม
เหมือนยายดาไหม
เหมือนไหม
ไม่เหมือนใครสวยกว่า
ใครสวยกว่า
ยาย
อ๋อยายเออน่าอยู่เป็น
ยายไหนยายทวดหรือยายดา
ยายดา
อ๋อ
อ๋อ เออนะเออนะ ก็เหมือนยายดาอยู่นะ
ท่านนี้สวยนะท่านนี้สวยนะยายปากคุณยายทำไมสวยจังเลย นั่นนะเพชรบุญหาอยู่เด้ออีก 2-3 มือข้างหน้าเด้อ
มาถาม
มาถ่ายรับมาส่วนบุญเด้อคันไปเกิดแล้วก็แล้วไปเด้อ
เออ
คันไปเกิดแล้วกับแล้วไปผลบุญที่ลูกเฮ็ดลูกทำได้ก็ให้ย้อนกลับมาหาลูกหาหลานหา ลูกหาเต้าหาทวดหาเหลนหาหลานเด้อยายเด้อ
เพราะว่าบ่ได้หนูก็บ่ได้ไปเฮ็ดนำได้เพราะว่าติดธุระ นะ
เป็นไงแม่มันไฮเทคมาสมัยนี้
ไฮเทคเนาะทำให้รูปมีชีวิต ทำให้
สมัยก่อนนั่งดูแต่รูปเป็นใบเนาะ สมัยนี้
แม่ของยายดาแม่ของคุณยายดานะคะ
เนี่ยผมเห็นใน TikTok เขาเอาไว้แบบว่าคิดถึงจังเลยพ่อไม่ได้เจอกัน14 ปีคือพ่อเสียไป14 ปี
ถึงจังเลยนะคุณยาย
มันก็ทำให้คนเราแบบคิดถึงกันได้เนาะ เนี่ยดูดิขยับด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวไปทำบุญหานะ
ขยับแล้วนะ
ถ้าไปเกิดแล้วก็แล้วไป ถ้ายังไม่เกิดก็ขอให้บุญกุศลที่ทำนี่ก็ให้ส่งกลับคืนมาหาลูกหาหลานหาเหลนหาโหลนหาทุกๆคนนะคะ
ถือว่ามันนะทำให้ ชีวิตสะดวกขึ้นเยอะเลย
แล้วก็ให้คนที่แบบว่าจากไปแล้ว
ใช่
เหมือนมีชีวิตแล้วก็คนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้รำลึกถึงเนาะคนที่จากไป
นี่แหละเดี๋ยวมันโตมันก็มาทำแบบเราเนี่ยอุ้ยป๊าป๊าป๊าม้าขยับยังไงนะอย่างเงี้ยชัวร์นี่ รับรอง
ไม่ได้เขากอดเขาไม่อยากให้ยายเป็นอะไรเออดูดิ
ใช่เปล่ากอดยายเปล่าอุ้ยยายอีกไม่นานแล้วนะเงี้ยแม่นติ
ใช่ไหม รักยายไหม